สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาพบกับฟุก KRsmartCar นะครับ วันนี้นี่เลยเรานำเสนอนะครับเป็น ISUZU MU-X นะครับผมปี สองพันยี่สิบ เริ่มจดทะเบียนใช้งานปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมเป็นรถบ้านซื้อเข้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับ ก็คือเป็นตัวท็อปของเครื่องยนต์ สามพัน ขับสองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเรื่องออปชันกันได้เลยนะครับผมส่วนคันนี้ ตอนเป็นป้ายแดงนะครับผมราคาอยู่ประมาณล้านห้านะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่เราเหลือเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับอ่ะมาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าสวยๆแบบนี้ เป็นกระจังหน้าเขี้ยวสั้น สามชั้นด้วยกันนะครับ จะมีชั้นบนชั้นกลางชั้นล่างและล่างสุดนะครับผมมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า ให้เรียบร้อยนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีทั้งหมดสี่จุดนะครับผมส่วนเรื่องกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นงานโครเมียมนะครับผมตัดกับสีเทา นะครับ โลโก้เป็นโลโก้โครเมียมนะครับผมส่วนตัวรถน่าจะเป็นตัวรถสีน้ำตาลนะครับคันนี้ อ่ารถบ้านแท้ๆเพิ่งซื้อเข้ามาเลยนะครับด้านหน้าก็จะเป็นชุดไฟโปรเจคเตอร์อะไรปกตินะครับผมในในส่วนของทางด้านระบบไฟนะครับแล้วก็จะเป็นไฟตัดหมอกอ่าเซ็นเซอร์ก็มีตรงกลางสองจุดแล้วก็ด้านข้างด้านซ้ายด้านขวานะครับ อ่ะโอเคมาดูกันที่ด้านข้างกันต่อนะครับผมเรื่องเรื่องสีเนี่ยเราไม่ต้องดูให้แล้วนะเพราะว่ารถเป็นรถสีเดิมนะครับผมยังไม่มีร่องรอยการเคลมใดๆมานะครับมาดูกันที่เรื่องล้อแม็กนะครับอันนี้เป็นล้อแม็ก เดิมศูนย์นะครับจะได้เป็นล้อขอบยี่สิบในส่วนของทางด้านตัว Ultimate นะครับจะเป็นล้อขอบยี่สิบ อ่าแต่ถ้าเป็นตัว Elegant นะครับผม Elegant อันนั้นจะได้เป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนิ้วนะครับ อันนี้เราพูดในมุมของเรื่องรถออปชั่นเดิมๆอ่าไม่เกี่ยวกับว่าไปเปลี่ยนแม็กแฟชั่นอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็จะมีบันไดข้างนะครับผมมีบันไดข้างแล้วก็กระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวมองกระจกปกตินะครับผมส่วนกันสาดเราจะยังไม่ได้ติดให้นะครับเพราะว่าเผื่อบางท่านไม่ชอบนะครับผมชอบแบบโล่งๆแบบนี้มาสมัครกว่านะครับ อ่าตามสไตล์ Isuzu นะครับแล้วก็ประตูด้านหน้านะครับผมก็สามารถเปิดล็อกปิดล็อกได้ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับผมเพราะว่าตัวรถมันเป็นปุ่มสตาร์ทอยู่แล้วนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นคิ้วโครเมียมนะครับผมยาวตั้งแต่ด้านหน้าไปถึง กระจกด้านหลังนะครับผมแล้วก็กระจกด้านข้างเนี่ยเขาก็จะมีตัวเตือนนะครับผมเวลารถแซงขึ้นมาหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับผมจะเป็นเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับเวลาแบบมีรถแซงซ้ายขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับผมเซ็นเซอร์มันก็จะ เป็นสีแดงๆขึ้นมานะครับ อ่ามาดูกันต่อเรื่อยๆได้เลยนะครับ สำหรับด้านหลัง ล้อนะครับจะได้เป็นดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นล้อแม็กเดิม นะครับผม ช่วงล่างสวยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเปิดท้ายให้ดูกันก่อน เปิดปิดอัตโนมัติได้เลยหรือว่าจะกดที่รีโมทก็ได้นะครับเหมือนเหมือนกับอีกแบรนด์หนึ่งนะครับเหมือนกันเลย อ่ะมาดูกันที่โครงสร้างได้เลยนะครับโครงสร้างก็จะเป็นเดิมๆไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆมานะครับเรื่องชนหนักพลิกคว่ำไม่มีอย่างแน่นอนนะครับสำหรับด้านท้าย อ่าใหม่ทุกจุดทุกซอกทุกมุม นะครับ ไม่มีร่องรอยการแกะการถอดการเคลมใดๆมาเลยนะครับ ใหม่ทุกจุดนะครับผม คุณลูกค้าซื้อไปรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเพราะว่าอย่างแรกเลยเรื่องราคาก็แตกต่างค่อนข้างเยอะนะครับด้านท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดตรงกลางแล้วก็ด้านข้างนะครับผมรวมทั้งหมดเป็นสี่จุดด้วยกันนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นที่แบบ แขวนหรือว่าเอาเชือกอะไรมายึดได้นะครับผมวางตะคงตะข่ายอะไรพวกนี้ นะครับได้เลยอ่า
อุปกรณ์ด้านหลังครบไหมคะ
อุปกรณ์อ่าอยู่ในช่องนี้นะครับพวก เออเขาเรียกว่าอะไรนะบล็อกแม่แรงอะไรเงี้ยนะครับผม
ของศูนย์ครบนะคะ
ใช่ครับ
สะอาดตาไปหมดเลย เหมือนได้ของใหม่ในราคาที่ถูกลง
ใช่ครับผม
แล้วก็ย้ำกันอีกทีว่าเป็นรถบ้านแท้เลขไมล์สี่หมื่นโลแท้นะคะ
อ่าก็เดี๋ยวเราให้ดูเลขไมล์กันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
ใช่ มีที่ชาร์จไฟให้ด้วยนะคะ
มี ทุกด้านด้วยกันนะครับผมไม่ต้องแย่งกันชาร์จ
ใช่ค่ะ
นะครับเดินทางแบบเอ่อยาวๆ หกเจ็ด ชั่วโมงเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงเงี้ยก็ อยู่กันแบบไม่ต้องทะเลาะกันนะครับเพราะว่าที่ชาร์จแบตมีรอบคันเลยนะครับ
วันนี้มาเน้นเปิดราคาที่ถูกแล้วก็เน้นขายเรื่องสภาพนะคะ รถบ้านคันนี้ถือว่าสวยโดนใจอย่างแน่นอน และด้วยราคานะคะน่าจะอยู่ไม่นาน
ใช่ครับ
คันนี้เป็นปีแรก เออคันแรกของปีเลยก็ว่าได้นะคะ
อ่าเป็นงานแรกของปีนี้นะครับผมแล้วก็สิ้นปีพอดีนะครับ
สภาพดีทุกจุดคุณฟุก
อ่าแล้วก็นี้ก็จะเป็นปุ่มปุ่มปิดนะครับผมปุ่มสุดท้าย อ่า อ่ะมาดูดีไซน์ด้านท้ายกันต่อนะครับ อันนี้เป็นพวกไฟเป็นพวก แอล อี ดี อะไรพวกเนี้ยนะครับผมมาแล้วก็เป็นโลโก้ MU-X นะครับ
ดีไซน์มาสวยมาก
ใช่
ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลยนะคะ
ก็คือขับเดิมๆแบบนี้ได้เลย นอกจากว่าที่จะมีปรับแต่งก็เรื่องล้ออย่างเดียวนะครับผมถ้าชอบแม็กแฟชั่นก็ไปเปลี่ยนใส่ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าถามส่วนตัว ล้อแม็กเดิมๆอย่างเงี้ยสวยกว่า นะครับ
นี่คือให้เราเราให้ดูเม็ดสี เม็ดสีเนียนมาก
ใช่ครับผมเนียนทุกจุดนะครับ แล้วก็รถคันนี้ก็คือมีเช็คระยะศูนย์อยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับเจ้าของเดิมเข้าศูนย์มาตลอดมาถึงที่เราเราก็ไปเข้าศูนย์ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ
วารันตีศูนย์ยังอยู่ใช่ไหมคะ
เอ่อเรื่อง warranty ศูนย์อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเห็นว่ารุ่นใหม่ๆเขารับประกันน่าจะนานขึ้นนะครับจากสามปีแสนโลน่าจะเป็น ห้าปีหรือแสนห้าอะไรโดยโดยประมาณนะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับผมแต่ว่าเราไปเช็คระยะก็คือเขาบอกว่าก็ยังยังอยู่นะครับ
นี่สนิทเดิมทุกจุดเลยนะคะ
ใช่ครับผม ไม่มีรอยอ้ารอยอะไรมาเลยนะครับ
คือทั้งสองด้านอยู่ในสภาพที่ดีมาก
อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเรา ลองไปรับชมภายในด้านหลังกันสักเล็กน้อยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไปอธิบายเรื่องออปชันด้านในกันอีกทีนึงนะครับแต่ว่าออปชันบางบางจุดเราอาจจะยังรู้ไม่ลึกซึ้งเพราะว่ารถเพิ่งจะเข้ามานะครับผมแล้วเราก็ยังไม่ได้ศึกษาอะไรที่มันลึกซึ้ง นะครับ ก็จะอธิบายเท่าที่ทราบแต่ว่าท่านใดที่มีความรู้เรื่อง MU-X หรือว่าเออศึกษา อะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับผมเข้ามาแจ้งได้เลยว่าออปชันตรงไหนมีไว้ทำอะไรบ้างแบบเนี้ยนะครับก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้เลยครับผม
ใครสนใจนะคะ สามารถแอดมาได้ที่ ไลน์ แอท KRsmartCar นะคะ ได้เลย หรือเพจกิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์ สาขานครปฐมได้เลยนะคะ รถพร้อมขายแล้วคันนี้
อ่า ใช่ครับผมเบาะข้างในก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลออกส้มๆนะครับเป็นสีส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับ
อยู่ในสภาพที่ดีและพร้อมใช้งานนะคะ
ใช่แล้วครับผม
อ่า เดี๋ยว ดูด้านหลังให้นิดนึงค่ะ มีอะไรมาให้คะ
ด้านหลังนะครับผมก็จะมีช่องชาร์จไฟนะครับผม แล้วก็ช่องเสียบหัวอะแดปเตอร์หรือว่าหัวปลั๊กของเราได้เลย นะครับอาจจะอยู่ตรงกลาง นี่นะครับ เรียกกันภาษาชาวบ้านคือเสียบหัวปลั๊กได้เลย <laughs> นะครับ
มีแบบหัวเสียบด้วยนะคะ
อ่า ใช่ครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูที่ออปชันด้านหน้ากันต่อได้เลยนะครับ อ่า
ถ้ารอศึกษาออปชันน่าจะปีหน้าแน่นอนนะคะ
ใช่ครับผมเพราะเดี๋ยวหยุดปีใหม่เดี๋ยวเราจะไป เที่ยวกันนะครับไม่ได้ไปศึกษาออปชันอะไร <laughs> นะครับก็นั่นแหละเดี๋ยวเราจะศึกษามาแล้วเดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีหนึ่งว่าตรงไหนมีไว้ทำอะไรบ้าง นะครับ
แต่ต้องรีบเลยนะคะ เหมือนลูกค้าจะสนใจกันเยอะมากรุ่นนี้
อ่า ใช่ครับเพราะว่ามีลูกค้าคอมเมนต์หรือว่าทักเข้ามาเยอะมากเลยว่าต้องการ MU-X ตัวท็อปท็อปหน่อยแต่ว่าราคาไม่แรงมากนะครับผมถ้าที่อื่นตอนนี้นะครับลองเช็คราคาในเว็บไซต์หรืออะไรได้เลยนะครับผมยังขายอยู่ล้านสองกว่าล้านสามอยู่เลยนะครับผมแต่ที่เราเหลือเพียงหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับ อ่านี่ก็เป็นเบาะไฟฟ้าทั้งสองด้าน นะครับผม อ่าพวกสติกเกอร์พวกอะไรยังอยู่ครบนะครับ
สวยทุกจุดอะ
โครงสร้าง เดิมๆนะครับผม
อ่ะ เดี๋ยวคุณฟุกขึ้นไปดูเลยนะคะ
อ่ะได้เลยนะครับ
เลขไมล์สี่หมื่นแท้หรือเปล่า ไม่มีการกอไมล์
อ่าแล้วก็กุญแจนะครับผมจะได้ดอกรีโมทแบบนี้มาสองดอกนะครับผมได้มาครบเลย นะครับ
อีกดอกหนึ่งยังไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ
อ่า ก็คืออันนี้เจ้าของเดิมเขาให้มาครบเลยนะครับ
ดีไซน์ด้านหน้าด้านหลังเป็นอย่างไรบ้างคะ
อ่าด้านหลังก็เป็นแบบนี้ นะครับผม สุด นะก็เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูออปชันด้านนี้กันว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับคันนี้นะครับคุณลูกค้าเลขไมล์อยู่ อ๋อเลขไมล์อยู่ที่ห้าหมื่นสามพันกว่าโลนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ห้าหมื่นสามพันกว่ากิโล นะครับ อ่าหายไปแล้วพอดีเมื่อกี้นี้รถ รถเปิดประตูนะครับผมเลขไมล์ห้าหมื่นกว่าโล นะครับผม แล้วก็อันนี้พวงมาลัยนะครับก็จะเป็น ระบบอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกเอ่อควบคุมความเร็วนะครับผมพวกเตือนระยะ อะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็น paddle shift นะครับทั้งสองด้าน นี่เลยนะครับผมด้านนี้ก็จะเป็น ตัวเปิดฝาท้ายแล้วก็ตัวเปิดแอร์หลังนะครับ อ่าคอนโซลด้านหน้าคือหุ้มหนังหมดเลยนะครับผม อ่านี่ไฟฉุกเฉินนะครับ อ่า
สี่หรือห้าหมื่นนะเลขไมล์
เลขไมล์ห้าหมื่นกว่าโล
อ่ะห้าหมื่นนะ ต้องขออภัยด้วยเรื่องข้อมูลนะคะ
นะครับผม อ่า
เลขไมล์ประมาณห้าหมื่นโล
ใช่ครับผมแล้วก็มีใบเข้าศูนย์ตลอดอ่าล่วงหล่นไปแล้ว นะครับ อ๋อนี่เจ้าของเดิมเขาเข้ามานะครับผม
ตอนนี้รถเพิ่งขึ้นมาได้สองวันนะคะ
ใช่ครับอ่ะนี่เข้าระยะล่าสุดนะครับผมเข้าเมื่อวันที่ยี่สิบสอง เดือนสิบสองปีหกห้านะครับผมระยะต่อไปก็ที่หกหมื่นสามพันนะครับเพราะว่าเลขไมล์ปัจจุบันมันห้าหมื่นสามพันนะครับอันนี้
ค่ะ
เป็นของเจ้าของเดิมเข้ามานะครับ อ่าพวกเนี้ย โอเค
ลูกค้าก็สามารถเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะคะ
ใช่ครับผม
เรามาดูออปชันกันบ้างค่ะ
อ่าก็จะเป็นเรื่องจอเครื่องเล่นนะครับผมจะเป็นจอทัชสกรีนนะครับผมมีหลายโหมดให้เลือกแต่ว่าหลักๆเลยก็คือจะอยู่ในโหมดนำทางนะครับผมจะเป็นตัวนำทางในตัวเครื่องเล่นของเขาเลยนะครับ จะไปที่ไหนจะอะไรยังไงก็ตั้งค่าลองดูได้ นะครับผมนี่ก็คือจะเป็นที่รอบๆนะครับผมของ KRsmartcar นะครับ อ่า ตามนี้นะครับแล้วก็เรื่องระบบแอร์ตรงกลางนะครับอันนี้ก็เป็นโหมดให้เลือก อ่าจะปรับ อะไรต่างๆได้เลยนะครับผมปรับน้ำยาแอร์นะครับผมปรับโหมดต่างๆทุกอย่างนะครับหรือจะปรับ auto ก็ได้จะปรับ manual เองก็ได้นะครับทุกอย่างอยู่ครบใช้ได้สมบูรณ์เลยนะครับผมแล้วก็อุณหภูมิอุณหภูมิแยกซ้ายขวานะครับ อ่าอุณหภูมิแยกซ้ายขวาชัดเจน นะครับอันนี้ก็ส่วนที่เหลือก็คือจะเป็นพวกเอ่อ ล็อกความเร็วการลื่นไถลนะครับผมเตือนสัญญาณเตือนการจอดการอะไรพวกนี้นะครับต่างๆ แล้วก็เบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับผมแล้วก็พวกช่วยเบรกอัตโนมัติอะไรพวกนี้ นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะศึกษาที่มันลึกซึ้งมากกว่านี้นะครับและจะมีคำพูด ที่เป็นของทางศูนย์ให้ทีหนึ่งนะครับอันนี้คือเป็นคำพูดแบบบ้านๆของเราที่เราเข้าใจ
เอาแบบนี้แหละพอเข้าใจนะคะ อันนี้ที่ชาร์จแบตนะคะ
<laughs> อ่าที่ชาร์จไฟด้านหน้านะครับผมช่องเสียบ ยู เอส บี อะไรต่างๆนะครับ
อันนี้ก็หนังมาเหมือนกันนะคะ
อ่าเป็นงานหุ้มหนังนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็น เรื่องเอ่ออะไรนะคู่มือต่างๆอยู่ครบเลยนะครับทุกสิ่งอย่างอยู่ครบแล้วก็ในเก๊เขาก็จะมีเป็นตัวใส่แผ่น ดี วี ดี มา คู่มือก็มีมาให้จากศูนย์เลยนะครับ อ่า
ดีไซน์มาสวยมาก
ใช่ครับผม ตัวท็อปมันดีอย่างนี้นี่เองนะครับถ้าท็อปกว่านี้ก็คือเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปของขับเคลื่อนสองล้อแล้วนะครับ
สีนี้ก็ทำตัดมากับสีรถดีนะคะ
อ่าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผมก็ตัดเข้ามาแล้วก็จะเป็นงานโครเมียมรอบๆตรงนี้นะครับผมมันก็จะรับกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าส่วนผ้ายางปูพื้นนะครับผมของเดิมของเดิมเขาก็จะเป็นเป็นพรมอย่างเดียวนะครับจะไม่มีผ้ายางแถมที่ตอนออกป้ายแดงนะครับแต่นี้ทางเราก็เห็นว่าคู่หน้ามันจำเป็นที่ต้องมีเราก็เลย ใส่ผ้ายางปูพื้นมาให้นะครับผม ส่วนเบาะนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะหนังรอบคันนะครับผมเบาะตัวท็อปนะครับจะเป็นสีออกส้มๆตรงนี้จะเป็นโลโก้คูแม็กนะครับ อ่า มีมาให้
คู่หน้าปรับไฟฟ้า
ใช่ครับผม
สวยนะ คันนี้สวยมากเลย
และ ไฟเพดานนะครับติด ครบ นี่ ที่เหลือก็
ออกแดดสวยมากคันนี้
ใช่ครับผมที่เหลือก็โอเคนะก็ยังไม่มีรอยเจิมอะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็ก็เปิดมาก็มีกระจกสองหน้ามีไฟมีอะไรเรียบร้อยนะครับสำหรับท่านชายหรือว่าท่านหญิงที่ชอบแต่งหน้าก็ตามสบายนะครับ นี่เลยตรงกลางก็จะเป็นช่องใส่ของนะครับผมวาง ใส่อะไรต่างๆได้ พอสมควรนะครับแล้วก็นี้ก็วางแก้วได้สองด้านเราจะวางกุญแจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับเบรกมือก็จะอันนี้ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าก็คือแจ้งไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ที่ปัดน้ำฝนค่ะ
ที่ปัดน้ำฝนก็เอ่อมันจะเป็นที่ปัดน้ำฝนที่ว่าตัวฉีดน้ำเนี่ยมันจะเป็น ที่อยู่ในตัวของเขาเลยนะครับผมจะไม่ได้แบบเจาะจากฝากระโปรงหรือว่าที่ว่าอยู่ใต้ฝากระโปรงเหมือนรุ่นกันก่อนนะครับผมอันนี้ก็ที่ฉีดน้ำฝนจะอยู่ข้างในนะครับแต่ว่าพอดีรถเขาทำเสร็จแล้วนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อได้เลยนะครับ
อ่าฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Isuzu Mu-X คันนี้นะเครื่องยนต์ สามพัน Ultimate คันนี้สวยมากๆเลยมาในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจสามารถจองได้เลยซื้อสดจบในราคานี้พร้อมโอนเลยนะคะ นี่ได้ไปคุ้มค่ากับราคาแน่นอน ซื้อสดไม่มีบวกแวตส่วนซื้อเงินผ่อนนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องดาวน์กันเลยทีเดียวนะคะ สวยสีนี้สวยมากๆ
อ่ะก็โอเคนะครับผมสำหรับเรื่องเครื่องยนต์นะครับอันนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน ตามที่เราแจ้งตั้งแต่แรก นะครับเป็นบล็อกเครื่องยนต์ สามพัน นะครับไม่ใช่ หนึ่งจุดเก้า แต่อย่างใด อ่า เราก็ไม่ต้องมีอะไรที่ต้องอธิบายเยอะอยู่แล้วเพราะว่ารถของเขาสภาพดี พร้อมใช้งานนะครับ
ไม่ต้องกลัวรถชนรถเคลมหรือรถซากนะคะ ไม่มีอย่างแน่นอน
อ่าเพราะว่าเรามีวารันตีนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีการตรวจสภาพให้อีกด้วยนะครับ
มีใบการันตียืนยันจาก KRsmartCar เลยนะคะ หรือท่านใดที่ อยากจะพาช่างด้านนอกมาดูก็สามารถมาดูได้เช่นเดียวกัน
อ่าทางเราไม่ได้แบบขัดขวางนะครับผมแบบเวลาลูกค้า จะพาช่างมาดูแล้วเราต้องมาเอ้ยมาคอยพูดคอยบอกตรงนู้นตรงนี้นะครับผมเราจะไม่ได้ยุ่งอะไรเลยนะ แบบให้คุณลูกค้าอยู่กับช่างได้เลยนะครับผมแล้วก็ทางเราก็จะ ไม่ได้เข้ามายุ่งอะไรนะครับผมก็คือให้ช่างได้ดูเต็มที่แล้วก็ให้วิจารณ์ได้เต็มที่เลยนะครับผมว่ารถเราเป็นอะไรมาบ้างหรือเปล่านะครับ
เราเช็คระบบให้เรียบร้อยเข้าศูนย์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ใช่ครับผม สมมติว่ารถถ้าสมมติมันเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแปะหน้าโดนข้างตรงนู้นตรงนี้มานะครับ เวลาเราเข้าสู่เออขออภัยครับเอ่อมีการแบบเจ้าหน้าที่ จากบริษัทชั้นนำนะครับผมมาจากญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ที่เขาเขามาตรวจเขาจะแจ้งอย่างชัดเจนนะครับผมว่ารถโดนตรงนู้นมาตรงนี้มานะครับอ่าแต่ถ้าเขาตรวจสอบแล้วไม่เป็นความจริงนะครับผมมาโกหกลูกค้าอะไรเงี้ยบริษัทเขาก็จะโดนฟ้องร้องเหมือนกันนะครับเขาก็ต้องตรวจตามจริงเราก็ให้ลูกเอ่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจตามจริงเพื่อให้ลูกค้าได้มีความมั่นใจนะครับ
นี่นะคะ ไม่ต้องชมกันเยอะเนาะ เห็น จากรูปไม่ต้องมาอวยว่ามันสวย
อ่า ใช่
ให้ลูกค้าดูเองได้เลยนะคะ บางท่านลูกค้าดูรถเก่งกว่าเราอีก
ใช่ครับผม
<laughs> จริงนะ
อ่าของเราก็ได้แต่แบบรีวิวนะครับผมว่าบางบางสิ่งบางอย่างเราก็ยังไม่ได้แบบรู้ลึกขนาดนั้นนะครับผมก็ตามที่ที่บอกเลยเวลาแบบคุณลูกค้ามีความรู้ตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็คือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้เลยนะครับผม
ฝากไว้ด้วยนะคะ คันนี้เครื่องยนต์สามพัน
อ่ะ เครื่องยนต์ สามพัน Ultimate นะครับปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ราคาเงินสดนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแล้วก็สำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะครับผมภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี หกห้า นี้นะครับผมรีบโอนเงินมาจองก่อนได้เลยนะครับรับส่วนลดไปอีก สามหมื่น บาททันทีนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนกับทางเรานะครับผมสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยที่ KRsmartCar ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกด ติดตามกด Subscribe อะไรกันให้ด้วยนะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ